ปัจจุบันเนี่ยมันถูกภาวะเรื่องของ climate change นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับ ดูลำดับที่สองนะครับลำดับที่สองเนี่ยนะครับ คือน้ำในฤดูฝนเนี่ยครับจากร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรวมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยในฤดูฝนเนี่ยในแม่น้ำเนี่ยน้ำจะมาถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในฤดูแล้งเนี่ยจะมาแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นวิกฤตนะครับถือว่าเป็นวิกฤตเพราะว่าโดยปกติถ้า ประเทศหรือว่าในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของป่าไม้ในเรื่องของเรื่องของสิ่งแวดล้อมดีเนี่ย ในฤดูฝนเนี่ยจะมีน้ำไหลในแม่น้ำเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในฤดูแล้งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือฤดูฝนเนี่ยมาเยอะเลยนะครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฤดูแล้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับนะครับ ถัดไปนะครับ ผมคงจะต้องมองไปถึงนะฮะเรื่องของแผนพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติของประเทศไทยนะครับซึ่งมีมายาวนานนะครับปัจจุบันเนี้ยในปัจจุบันก็คือปีนี้นะครับอยู่ในฉบับที่สิบแล้วนะครับ ที่ผ่านมาฉบับที่หนึ่งเป็นยังไงสอง สามเป็นยังไงลองค้นหานะครับง่ายๆถ้าเราเล่นอินเทอร์เน็ตปกติพวกเราจะเข้าถึงเรื่องของ อินเทอร์เน็ตอยู่ก็ใน Google นะครับ search หาคำว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับว่าฉบับที่หนึ่งนี้เขาเป็นยังไงมั่งนะครับ ฉบับนี้นะครับก็คือปี สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าสี่ การเขียนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเขาจะมองไปในอนาคตนะครับโดยใช้พื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเออ เป็นการระดมสมองกันระหว่างทั้งนักวิชาการทั้งนักที่ปฏิบัติการทั้งทางด้านการเมืองการปกครองต่างๆรวมตัวกันหมดเลยเพื่อมาเขียนเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพื่อปูแนวทางไปในทิศทางในอีกสี่ปีข้างหน้านะครับถูกไหมครับสี่ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยเขาเขียนมาเมื่อปีห้าสิบปัจจุบันปีห้าสี่ตอนนี้แผนที่สิบเอ็ดนี่กำลังเขียนกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ดูแผนฉบับที่สิบเนี่ยมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรมชลประทานในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมียังไงบ้างนะครับ ผมมาให้มาให้ดูนะครับแล้วจะมองไปที่ว่าในอนาคตเนี่ย นะครับ เทคโนโลยีต่างๆมันก็ต้องมาจากแผนตรงนี้ถูกไหมครับคือเทคโนโลยีเพื่อมาช่วยนะครับช่วยในการ แก้ปัญหาต่างๆเพื่อในการที่จะดำเนิน การต่างๆในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้ได้ตามที่แผนได้เขียนไว้นะครับ นะครับ ดูนะครับแผนที่สิบนะครับ เขียนไว้ปีห้าสิบถึงห้าสี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่า ของกรมชลประทานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกรมชลประทานเขาบอกว่าสนับสนุน การใช้น้ำของเกษตรกรอย่างรู้คุณค่านะครับนะครับ ไม่สร้างความเสียหายต่อคุณภาพน้ำนะครับ แน่นอนครับตอนนี้เรื่องของคุณภาพน้ำนี่มาแรงเหลือเกินนะครับ ปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำนะครับ อันที่สองก็คือเป็นภาคีร่วมในการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเพื่อสร้างเสถียรภาพในน้ำต้นทุนโดยธรรมชาตินะครับ แน่นอนครับพื้นที่ชลประทานของเรานะครับบางส่วนนะครับถ้านะครับ ไม่สามารถที่จะรับน้ำได้นะครับ ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับพัฒนานะครับเป็นแหล่งที่เป็นความชุ่มชื้นต่างๆนะครับ นะครับอย่างสังเกตว่าจะมีเรื่องของน้ำชุมชนเข้ามาเกี่ยวแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อันที่สามคือร่วมกับภาคีต่างๆในการจัดทำฐานข้อมูลนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ภาคีต่างๆในการจัดจัดทำฐานข้อมูลน้ำและใช้ประโยชน์ติดตามประเมินผลเพื่อการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้นะครับก็จากที่ทั้งอาจารย์วราวุฒิและอาจารย์ทองเปลวได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ ก็จะมีเทคโนโลยีของระบบโทรมาตรนะครับเพื่อตรวจวัดจัดเก็บข้อมูลนะครับเพื่อใช้ในการจัดการน้ำนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ แผนตัวนี้ทำให้กรมชลประทานต้องมีเครื่องมือเข้ามาช่วยงาน ก็คือระบบโทรมาตร ระบบติดตามประเมินผลต่างๆนะครับ ตัวนี้สำคัญนะฮะเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลเนี่ยตอนนี้ยังจัดทำกันอยู่นะครับแล้วผมก็คาดว่าในอนาคตก็ยังต้องทำกันอยู่นะครับ ยังต้องทำกันอยู่ ตอนนี้ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมไปดูงานที่กรมชลประทานสามเสนนะครับดูระบบเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับก็มีการเก็บข้อมูลจากโทรมาตรทั่วประเทศมามาไว้ที่สามเสนนะครับเห็นไหมครับเขาก็ทำตามแผนนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำอยู่ ปีนี้ทำอยู่ปีหน้าเขาก็ยังต้องทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอนาคตมองเห็นแล้วว่าเรื่องของการจัดทำทำฐานข้อมูลเรื่องของน้ำเนี่ยเรื่องของระดับน้ำต่างๆปริมาณน้ำต่างๆในเขื่อนต่างๆยังคงทำอยู่ปีนี้ปีหน้าปีนู้นปีไหนก็ยังมีอยู่นะครับ ครับ สนับสนุนภาคีการพัฒนานะครับ ในแบบบูรณาการนะครับ ทั้งระบบอันนี้ไม่พูดถึงดีกว่านะครับให้ชุมชนและองค์กรท้องถิ่นมีบทบาทในการจัดสรรน้ำเห็นไหมครับ ให้ชุมชนและองค์กรท้องถิ่นมีบทบาทนะครับแน่นอนนะครับตอนนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการบริหารจัดจัดการน้ำ เทศบาลตำบลบางแห่งมีการจัดซื้อระบบโทรมาตรนะครับ นะครับมีการจัดซื้อระบบโทรมาตรเข้ามาติดตั้งในเขตของเทศบาลตำบลของตัวเองนะครับเห็นไหมครับ มีเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นมองในอนาคตแน่นอนครับนอกจากกรมชลประทานจะ เป็นผู้นำในเรื่องของระบบโทรมาตรเพื่อการตรวจวัดจัดเก็บข้อมูลในเรื่องน้ำแล้วนะครับ น้ำสำหรับการชลประทานแล้วเนี่ยยังมีองค์กรอื่นเข้ามาอีกนะครับ อย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยตามแผนพัฒนาฉบับนี้นะครับ ประสานจัดจัดการน้ำด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นเห็นไหมครับตัวนี้สำคัญนะครับ ผมเองเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยผมรู้ว่า มีความจำเป็นนะอย่างมากแต่ว่าเราคงจะคงคงต้องไม่ลืมเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่ควรจะเอามาประสานผสมกันนะครับให้อยู่ร่วมกันได้ นะคือเราคงพึ่งพาเทคโนโลยีอย่างเดียวคงคงไม่ไหวเพราะว่าประเทศเรายังเรื่องของเงินงบประมาณยังยังไม่มากพอนะครับต้องใช้เรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามานะครับมีผลเยอะนะครับนะครับมีผลประโยชน์เยอะมากก็คือช่วยให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จได้ด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับ บทบาทหนึ่งก็คือฟื้นฟูแหล่งน้ำที่มีอยู่นะครับ ทั้งที่เป็นเป็นลำดับแรกเลยนะครับพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางขนาดเล็กเพิ่มขึ้นนะครับจัดเรื่องระบบงบประมาณลงทุนของกรมชลประทานนะครับเรื่องของการบำรุงรักษาการแก้ไขการขาดแคลนน้ำเรื่องน้ำท่วมการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแน่นอนครับอันแรกเลยคือเรื่องของ ฟื้นฟูแหล่งน้ำที่มีอยู่นะครับ คือมีเขื่อนอยู่แล้วนะครับตอนนี้ จะสร้างใหม่ก็ลำบากนะครับเพราะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปดูเขื่อนที่เราสร้าง ว่ามีความตื้นเขินมีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงไหมนะครับบางทีอาจจะต้องเสริมสันเขื่อนขึ้นมาเพื่อให้ได้เก็บกักน้ำได้มากขึ้นนะครับให้มากขึ้น อย่างผมไปที่ ยโสธรนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยสะแบกนะครับเขาเป็น กลุ่มเกษตรกรดีเด่นนะครับได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ ในนั้นเนี่ยการเดินทางเข้าไปเนี่ยก็คือจาก อำเภอเลิงนกทาเข้าไปนะเป็นถนนลูกรังเลยนะครับเป็นถนนลูกรังเดินเข้าไปเนี่ยนะครับเข้าไปเราคิดว่าไม่มีอะไรนะฮะ ปรากฏว่าในนั้นเนี่ยก็มีเกษตรกรเนี่ยเขาคอยอยู่ช่วงนั้นที่ผมไปคือไปเยี่ยมเยือนนะฮะไปทางวิไลไปกันทั้งอาจารย์แล้วก็เจ้าที่ไปกัน เกษตรกรนี่ก็มาก็คือมารอเลยนะครับรอที่โครงการนะครับ ไปถึงเขาเอาผ้าขาวม้าในคาดพุงให้เลยนะฮะ มีการจัดเตรียมกาแฟมีของกินอะไรทุกอย่างนะครับทันสมัยมากนะครับถ้าไม่น่าเชื่อว่าการเดินทางเข้าไปเนี่ยเป็นลูกรังถนนลูกรังนะฮะเข้าไปผมคิดว่ามันคงไม่มีอะไรแล้วมั้งนะฮะ ไปถึงนะครับ ทางเกษตรกรเนี่ยเขามีโน้ตบุ๊กนะครับ มี แอล ซี ดี ฉายอย่างเงี้ยนะครับ โน้ตบุ๊กนี่ก็คือเป็นจอขนาดสิบเจ็ดนิ้วเลยเริ่มเลยนะฮะ นะครับระบบปฏิบัติการ Windows เจ็ด นะฮะนะครับในขณะที่พวกผมไปเนี่ย Windows เอ็กซ์ พี อยู่เลยนะฮะ Microsoft Office สองพันเจ็ด เลยนะครับ นั่นนะฮะ แล้วเขามีการ present โดยผู้นำกลุ่มเกษตรกรนะครับก็คือเกษตรกรตัวจริงๆเลยนะครับนะ เขามีรายได้จาก พอมีน้ำมาสามารถทำการเกษตรได้นะครับรายได้ต่อเรือนต่อครัวเรือนเนี่ยตกประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆหรือว่าลูกหลานเขาก็กลับมาทำงานที่ในเขตพื้นที่เขานะครับไม่ต้องไปที่ไหนนะครับเห็นไหมครับแค่มีน้ำนะครับตอนนี้เขาต้องการมากคือว่าเพิ่มการเก็บกักขึ้นมานะครับให้มีน้ำมากขึ้นนะครับเห็นไหมครับ มาดูนะครับเรื่องของอัตรางบประมาณของกรมชลประทานนะครับว่าตอนนี้เรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำนะเป็นยังไงบ้างดูนะครับจากสิบปีที่ผ่านมานะครับจากปีสี่สองถึงห้าหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่มากไปกว่าเดิมเท่าไหร่นะฮะ ก็อยู่ไล่ๆเลี่ยนะครับ ไม่มากกว่าเดิมเท่าไหร่เลยนะฮะเพราะนั้นคือเพื่อง่ายพอจะทำเขื่อนอะไรที่ไหนก็จะต้องมีผลกระทบจาก จริงๆก็ต้องเห็นใจทุกฝ่ายนะครับเพราะว่า คนที่เขาอยู่กับคนที่อยากจะได้น้ำเพิ่มมันก็ต้องมานั่งคุยกันถูกไหมครับ อันนี้ก็มองเห็นภาพว่าการพัฒนาที่จะไปมันก็ไล่เลี่ยจากเดิมไม่ได้ขยับอะไรมากนะครับ นะครับมาดูอัตราการเพิ่มขึ้นของพื้นที่ชลประทานซิว่านะครับเป็นยังไงบ้างสิบปีนะครับตั้งแต่ปีสองห้าสี่สองเนี่ยถึงสองห้าห้าหนึ่งนะครับเป็นไงครับ เพิ่มขึ้นมาสามล้าน สามล้านไร่นะครับ สามล้านไร่เองนะครับเพราะนั้นจะเอาอีกหกสิบล้านไร่ก็น่าจะสักกี่ปีครับลองคูณดูนะ นะครับก็ต้องคือเพื่อง่าย ถ้าเราจะทำให้มันได้ครบตามจำนวนก็คงต้องใช้ อัตรากำลังพละกำลังอะไรมากมายนะครับต้องนั่งคุยกันมากมายนะครับ แต่ก็คงจะต้องแล้วแต่ความคิดเห็นของทั้งคนในพื้นที่ด้วยนะครับต้องก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของเขาด้วยนะครับ ผมเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับว่า เพื่ออะไรเพื่อจะได้มองในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปถูกไหมครับ นะครับการบริหารจัดการน้ำเป็นไงครับก็ขยับขึ้นมาไม่มากเท่าไหร่นะครับไม่มากเท่าไหร่นะฮะจากกราฟแต่ว่ามันกราฟอาจเห็นแต่ว่าตัวเลขของ จำนวนไร่ก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ นะครับเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่อันนี้อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือ ก็อยากจะ เชิญชวนโซนที่เก้านะครับไปดูได้ว่าเป็นยังไงมั่ง นะก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ ใช้ปัจจุบันนะครับแล้วอนาคตอีกไม่กี่ปีก็ยังใช้อยู่นะครับแต่ผมไม่แน่ใจอีกสิบปีต่อไปอาจจะเปลี่ยนหรือยังไงเดี๋ยวค่อยดูว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับ ในอนาคตนะครับผมมองไปนะครับ ผมมองไปว่า คนนะครับ คนนะครับหรือว่ากรมชลประทานเนี่ยแล้วคนเนี่ยจะต้องมีการผสมผสานกันนะครับระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์นะครับ นะฮะ คือพูดง่ายว่า คนเราเนี่ยอาจจะนะครับมีอุปกรณ์หรืออะไรบางอย่างนะครับในในอนาคตเนี่ยมาเพิ่มเติมในตัวเราเนี่ยนะครับอย่างกรณีเรื่องของเอ่อ ภาษาเนี่ยบางทีเราสอบ TOEFL ไม่ค่อยได้นะมันยากเหลือเกินเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์มาติดตัวเราเลย สามารถที่จะ คุยเป็นภาษาอังกฤษกันได้เลยนะฮะหรือยังไงมาแปลภาษาอะไรให้เราอย่างเงี้ยนะครับทุกวันนี้เราเห็นเวลาเข้าประชุมกันจะมี headphone มาใส่ถูกไหมครับต่อไปอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับพูดกันปุ๊บมัน translate เลยครับ interpreter ใส่ตัวเราเลย นะครับเพราะอะไรคือเรื่องของเทคโนโลยีที่มันก้าวไปนะครับก้าวไปด้วยความรวดเร็วนั่นเองนะครับคอมพิวเตอร์จะมีบทบาทเข้ามาทุกวันนี้จากเดิมสมัยเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วคอมพิวเตอร์ที่เข้ามาในกรมชลประทานนั้นเป็นเครื่องใหญ่ๆมีราคาแพงมากปัจจุบันก็เครื่องก็มีเต็มไปหมดนะฮะ ทุกหน่วยงานเดินเข้าไปจะมีมีทุกที่เลยนะครับ มีทุกที่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนอนาคตกรมชลประทานก็จะมีคอมพิวเตอร์ลักษณะที่ความเร็วสูงมากกว่าเดิมนะครับมากกว่าเดิมแล้วมาใช้เรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับ เรื่องของ virtual reality หรือว่าสภาวะเสมือนจริงนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้คือเป็นการจำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับ ทั้งการควบคุมระบบต่างๆที่ได้ข้อมูลมาเรื่องของน้ำนะครับ พวกนี้มีความจำเป็นนะครับอย่างกรณีการทำงานที่มีความเสี่ยงสูงอย่างพวกพวกงานฝึกหัดแพทย์อย่างเงี้ยนะครับ ที่ต้องผ่าตัดคนป่วยหรืออะไรต่างๆมีการจำลองสถานการณ์หรือว่าระบบการบินนะครับนักบินจะต้องมาฝึกบินด้วยระบบเสมือนนะครับการเดินเรือ การบริหารจัดการน้ำ ต่อไปก็คงจะต้องมีระบบ จำลองขึ้นมานะครับปัจจุบันนี้เรามีสถานีบริหารจัดการน้ำด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เราทดลองของจริงนะครับ แต่ว่าก่อนจะคือการทดลองแต่ละครั้งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายมากมาย นะครับ การเอาน้ำมาต้องเอาน้ำกลับไปอีกนะครับใช้เวลามากมายเลย แล้วต้องใช้เอาเวลาทั้งเวลาทั้งงบประมาณค่าใช้จ่าย มากมาย ถ้าเราสามารถทำระบบเสมือนจริงได้นะครับนะครับ มีการทดสอบการส่งน้ำในคอมพิวเตอร์ที่มีจอภาพขนาดใหญ่นะครับลองดูก่อนถูกไหมครับส่งน้ำได้ดีแล้วผ่านไปถึงถึงจะเข้าไปที่สถานีทดลองได้จากนั้นก็ไปทำงานจริงได้นะครับนี่แหละครับ เพราะอะไรเกิดระบบเสมือนจริงได้คอมพิวเตอร์ก็จะมีราคาถูกแล้วก็มีการประมวลผลที่เร็วมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าในปัจจุบันนะครับ คอมพิวเตอร์ที่จะเร็วมากกว่าในปัจจุบันก็คืออะไรนะครับผมเอามาให้ดูนะครับปัจจุบันคือ พี ซี ต่อไปมันจะเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ของเหลวนะครับข้างในแทนที่ใช้พวก solid state ปัจจุบันนะครับเป็น solid state ไป search ดูได้นะครับ คิว ซี คอมพิวเตอร์นะครับ มีแล้วนะครับเริ่มมีการ พัฒนานะครับพัฒนามีความเร็วสูงกว่า พี ซี นะครับเพราะฉะนั้น เป็นไงครับระบบเสมือนจริงที่ผมพูดไปเมื่อกี้ สำหรับการบริหารจัดการน้ำในอนาคตเนี่ยนะครับสำหรับการฝึกสำหรับการเรียนการสอนมีแน่นอนครับ คาดว่ามี <laughs> นะครับคาดว่ามีนะครับคาดว่าจะมีเพราะว่ามี คิว ซี ควอนตัมคอมพิวเตอร์เข้ามามีความเร็วสูงราคาถูกนะครับ นะครับมีราคาถูกนะครับ พวกนี้ก็คือทำงานด้วยความเร็วมากๆนะครับ นะครับ